เจงกิสข่าน EP 3 ศึกแย่งชิงบัลลังก์มองโก แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่ม มันมีตัวละครสำคัญมากๆคนหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดใน episode ก่อนๆ คนคนนั้นมีนามว่าจามูคา พี่น้องร่วมสาบานของเทมูจินในวัยเด็กนี่เองครับ ทั้งสองคนสนิทกันยิ่งกว่าพี่น้องแท้ๆอีก แต่ว่าพอพ่อของเทมูจินโดนลอบสังหาร ทั้งสองคนก็เลยต้องแยกออกจากกันเป็นเวลาหลายปี แต่ว่าไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก เพราะคุณจำได้ไหมครับว่าในตอนที่เทมูจินต่อสู้กับเผ่าเมอร์คิด เขาต้องไปขอความช่วยเหลือกับโทกูข่าน แล้วคนที่โทกูข่านส่งมาช่วยเทมูจิน ก็คือจามูคานี่เองครับ โอ้โห แต่จะบังเอิญหรืออะไรก็ตาม เทมูจินเขาก็ดีใจมากนะครับที่เพื่อนเก่ากลับมาช่วย ทั้งสองคนก็กลับมาเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิม แล้วทุกคนก็กอดคอกันใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขจบ ไม่ เพราะว่าภายใต้ความสัมพันธ์อันสุดแสนจะน่ารักของทั้งสองคน มันมีระเบิดก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งซ่อนอยู่ครับ แล้วชื่อของระเบิดอันนั้นก็คือชนชั้นและศักดิ์ศรีครับ คือผมอยากให้คุณลองจินตนาการภาพแรกของชาวมองโก ที่เป็นชาตินักรบทหารมีวินัยสามัคคีปรองดองเป็นปึกแผ่น แล้วก็เขวี้ยงลงถังขยะไปเลยนะฮะ เพราะว่าชาวมองโกในช่วงเวลานี้แทบจะตรงกันข้ามกับทุกอย่างที่คุณคิดเลยฮะ ในโลกที่เทมูจินโตมา ชาวมองโกไม่ได้เป็นชนชาติชนชาติเดียว แต่ว่าเขาเป็นเผ่าเล็กๆหลายๆเผ่าที่ใช้เวลาปล้นเกลียดแล้วก็ฆ่ากันเองมากกว่าคนนอก ซึ่งหนึ่งในปัจจัยทำให้ชาวมองโกเกลียดกันมากก็คือ ชนชั้นครับ คือจามูคามาจากตระกูลที่เรียกได้ว่าเป็นชนชั้นสูงของชาวมองโกนะฮะ ซึ่งตรงกันข้ามกับเทมูจิน ที่ถึงแม้ว่าเขาจะพอมีสายเลือดผู้ดีอยู่บ้าง แต่ว่าสถานการณ์ชีวิตของเขาตอนนี้ทำให้เขาถูกจัดว่าเป็นชนชั้นสามัญมากกว่านะฮะ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นลูกน้องของจามูกามากกว่าเป็นคู่หูนะครับ แล้วเราก็รู้ใช่ไหมว่าคนคนนี้เขาคิดยังไงกับการเป็นลูกน้องคน ประมาณ 5 นาทีผ่านไป ทั้งสองคนก็ทะเลาะกันนะครับ เราก็รู้ว่าเทมูจินเนี่ยเป็นคนที่ทะเยอทะยานชิบเป๋งเลย ไม่มีทางยอมอยู่เป็นลูกน้องคนหรอกฮะ ส่วนพ่อจามูคาเองก็อีโก้โคตรเยอะ พอคนเริ่มหันไปตามเทมูจินมากขึ้นเรื่อยๆ จามูคาก็เลยเริ่มอิจฉาแก เริ่มด่าแล้วก็ดูถูกเทมูจินสารพัดจนมาถึงวันหนึ่งเทมูจินทนไม่ไหวแล้วโว้ย แยกคณะออกจากจามูคาแม่งเลย <gasps> นี่มันเป็นการประกาศสงครามนี่หว่า พวกชนชั้นสูงที่ชอบระบบเก่ากรูกันไปหาจามูคา ส่วนเหล่าคนที่มีความสามารถ แต่ว่าไม่มีชาติตระกูลกลับกรูกันไปหาเทมูจิน แต่ว่าเท่านี้ยังไม่พอครับ เทมูจินรวบรวมตัวผู้หลักผู้ใหญ่ของฝั่งตัวเองเข้ามา แล้วที่นั่นแหละฮะ เทมูจินก็ได้รับเลือกให้กลายเป็นเทมูจินข่าน ผู้นำของกองกำลังตัวเองศึกครั้งนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะได้กลายเป็นผู้นำของเหล่ามองโก แต่ว่าก่อนที่เทมูจินจะทำอะไรได้ จามูคายกทัพมาตีเทมูจินซะก่อน ซึ่งเทมูจินผู้ที่ยังไม่ทันตั้งตัวแพ้ราบคาบเลยฮะ เทมูจินต้องหนีไปหลบที่จีนเป็นเวลาประมาณ 10 ปีนะครับ นี่ถือว่าเป็นการจบช่วงแรกของชีวิตเทมูจินนะครับ ในครั้งต่อไปที่เราเห็นเขา เขาจะไม่ได้ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอีกต่อไป แต่ว่าเขาจะต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์ผู้นำของมองโก แต่เอาเป็นว่าสำหรับวิดีโอหน้าแล้วกันครับ วันนี้ผมไปละ